เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์ คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
สืบสานศาสตร์โบราณสนับสนุนโดย เอส ซี Plaza ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง และอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวของนิทานชาดกที่อาจารย์แอนได้ติดค้างกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะขอเล่าเรื่องมหาธรรมปาลชาดกนะคะ ที่ตอนนั้นพุทธองค์เสด็จสู่กบิลพัสครั้งแรก แล้วก็ประทับอยู่ที่นิโครธาราม ซึ่งเพิ่งเล่าเล่าไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ทรงปรารภถึงความไม่ทรงเชื่อถือของพระพุทธบิดาในพระราชนิเวศ พระองค์จึงตรัสมหาธรรมปาลชาดกนะคะ ซึ่งมีเนื้อความว่า อ่า อันนี้อันนี้อันนี้คุณสันติการคงจำได้นะคะ คือช่วงแรกๆนะคะ มหาธรรมปาล ซึ่งการเทศนาของพระองค์เนี่ยได้แสดงว่าครั้งพระเจ้าพรหมทัตผ่านสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ชื่อว่าธรรมปาละ เป็นผู้รักษากุศลกรรมบทสิบ เป็นใหญ่อยู่ในธรรมปาลคาม แขวงกรุงพาราณสี คงนึกออกกันฮะเราไปพาราณสี ที่นี่มีนิทานชาดกเยอะมาก ตอนนั้นบุตรของพราหมณ์มีนามว่าธรรมปาลกุมาร เมื่อเติบโตขึ้นก็ได้ไปศึกษาอยู่ในสำนักที่สาปาโมก เมืองตักกศิลา ปัจจุบันอยู่ในเขตปากีสถานนะคะ แล้วก็ศิษย์คนนี้ก็เก่งมาก ก็คือพระโพธิสัตว์นั่นแหละค่ะ ก็เป็นใหญ่กับพวกมานพซึ่งเป็นศิษย์ทั้งห้าร้อย ครั้นอยู่มาบุตรคนใหญ่ของทิสาปาโมกได้ตายลง อาจารย์พร้อมด้วยอันเตวาสิก และหมู่ญาติได้พากันจัดการเผาศพเสร็จแล้ว ต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญ แต่ธรรมปาลกุมารไม่ได้ร้องไห้ ทีนี้เวลากลับถึงบ้านแล้วได้ยินอาจารย์ร้องไห้ลำพันถึงบุตรว่าตายตั้งแต่ยังหนุ่ม จึงกล่าวว่าธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมเป็นของไม่เที่ยง ในตระกูลของข้าพเจ้าไม่มีใครตายตั้งแต่ยังหนุ่มสาวเลย อาจารย์ก็ เอ๊ะ มันจริงได้ยังไงนะก็คิดสอบสวนว่าจะจริงหรือไม่จึงจัดหากระดูกแพะมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ห่อเป็นอันดีให้คนใช้ถือไปกับตน จนกระทั่งถึงบ้านธรรมปาลกุมาร ถามถึงเรือนแห่งมารดาบิดาธรรมปาลกุมาร พอรู้ก็ส่งกระสอบที่ใส่กระดูกเข้าไปให้พราหมณ์ผู้เป็นบิดาธรรมปาลกุมาร พราหมณ์ก็รับที่สาปาโมกอาจารย์เข้าไปในบ้าน เลี้ยงดูอิ่มหนำสำราญ ก็สนทนากัน ที่สาปาโมกบอกว่าธรรมปาลกุมาร พอเรียนสำเร็จ ก็ทำกาลกิริยาคือตาย ข้าพเจ้าได้จัดการปลงศพเรียบร้อยเป็นอันดีแล้ว จึงนำอัฐิมาให้ท่าน เมื่อพราหมณ์ได้ฟังดังนี้ก็ตบมือหัวเราะขึ้นมาทันที ที่สาปาโมกถามว่า อ่ะเหตุไรท่านจึงตบมือหัวเราะเช่นนี้เล่า พราหมณ์ก็ตอบว่าบุตรของเรายังไม่ตายแน่นอน ทิสาปาโมกจึงแก้กระดูกออกให้ดูว่านี่แหละเป็นกระดูกบุตรของท่าน พราหมณ์ก็กล่าวว่าไม่ใช่ นี่คงจะเป็นกระดูกแพะหรือกระดูกสุนัข เพราะในตระกูลของฉันนับได้เจ็ดชั่วคนแล้ว ยังไม่เคยมีใครตายตั้งแต่ยังหนุ่มสาวเลย ที่ท่านกล่าวนี้เป็นความไม่จริงทั้งนั้น ในคราวนั้นคนทั้งหลายที่อยู่ในบ้านก็พากันตบมือหัวเราะ แน่แก่ใจว่าทิสาปาโมกน่ะพูดเท็จ เมื่อทิสาปาโมกเห็นความอัศจรรย์จึงถามขึ้นมาว่า อะไรเป็นข้อวัดปฏิบัติ อะไรเป็นพรหมจรรย์ พรหมจรรย์นี้ไม่ได้หมายถึงพรหมจรรย์ของสตรีนะคะ หมายถึงความบริสุทธิ์ที่ปฏิบัติอยู่อย่างเป็นประจำ การที่ไม่มีผู้ตายแต่ในเวลาหนุ่มสาวในตระกูลของท่านนี้ เป็นผลแห่งกรรมอะไร ขอท่านจงบอกแก่ข้าพเจ้า เพราะอะไรเด็กๆของท่านจึงไม่ตาย จริงๆแล้วถ้าปฏิบัติตามนี้ก็เหมือนอวยพรให้อายุยืนนะคะ พราหมณ์จึงตอบว่า เพราะพวกเราประพฤติธรรม เพราะพวกเราไม่เจรจามุสาวาท พวกเราไม่ทำบาปกรรม ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะพวกเราได้งดเว้นสิ่งที่ไม่ประเสริฐทั้งหมด เพราะพวกเราได้ฟังธรรมของอสัตบุรุษ และธรรมของสัตบุรุษแล้ว เปรียบเทียบดูแล้ว ไม่ชอบใจธรรมของอสัตบุรุษ ชอบใจแต่ธรรมของสัตบุรุษอย่างเดียว อย่างนี้หมายความว่าคบบัณฑิตนะคะ ฟังแต่ถ้อยธรรมที่เป็นประโยชน์ แล้วก็พากันงดเว้นหลีกเลี่ยงบุรุษที่เป็นพาล คบหาสมาคมแต่บัณฑิต เพราะพวกเรายินดีในการให้ทาน ทั้งในเวลาก่อนจะให้ คือมีการเตรียมการที่จะให้ที่เรียกว่าบุรพเจตนานะคะ และเวลาให้อยู่ก็มีความปิติ ให้แล้วนะก็คิดถึง แล้วก็มีความสุข พวกเราได้บริจาคทานแก่สมณพราหมณ์และยาจกวณิพก ตลอดถึงคนเดินทางไกลซึ่งมาแวะพักอาศัย พวกเราไม่นอกใจภรรยา ภรรยาก็ไม่นอกใจพวกเรา พวกเรางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์พูดปดดื่มน้ำเมา ด้วยเหตุนี้เด็กๆพวกเราจึงไม่ตายในเวลาหนุ่มสาว บุตรที่เกิดในท้องภรรยาที่ดีเหล่านั้น ล้วนแต่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนมากๆทั้งนั้น มารดาบิดาพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงบุตรภรรยาของเราทั้งหมด ล้วนแต่ประพฤติธรรมเพื่อมุ่งประโยชน์ในโลกหน้า ตลอดทั้งทาสทาสีของเราก็เหมือนกัน เมื่อพราหมณ์ได้ฟังดังนี้จึงกล่าวว่า ธรรมดาธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ การที่นำความสุขมาให้นี้ เป็นอานิสงส์ในธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว บุคคลผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ แล้วก็ธรรมนั้นจะรักษาธรรม เสมือนกับร่มใหญ่ที่กั้นฝนในหน้าฝน ธรรมปาลกุมารผู้เป็นบุตรของเราได้รักษาธรรมเป็นดีแล้ว กระดูกที่ท่านนำมาเนี่ยไม่ใช่กระดูกบุตรเรา บุตรเรามีความสุขแน่นอน เมื่อทิสาปาโมกอาจารย์ได้ฟังก็กล่าวต่อว่าการที่ข้าพเจ้าได้มานี้ได้ชื่อว่ามีผลดีอย่างยิ่ง ขอยกโทษแก่ข้าพเจ้าได้เถิดกระดูกนี้เป็นกระดูกแพะจริงๆ ข้าพเจ้าได้นำมาเพื่อจะทดลองว่าบุตรของท่านได้กล่าวถ้อยคำนั้นเป็นจริงหรือไม่บัดนี้เห็นจริงแล้วบุตรของท่านยังมีความสุขสบายดีอยู่ขอให้ท่านจงประสิทธิ์ธรรมที่ท่านรักษานั้นให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เมื่อพราหมณ์อนุญาตแล้วจึงจารึกข้อธรรมเหล่านั้นลงในสมุดกลับสู่เมืองตักกศิลาส่วนธรรมปาลกุมารก็กลับไปหาบิดามารดา และมีความสุข ครั้นพุทธองค์ทรงประทานเทศนาเรื่องอดีตอย่างนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่า มารดาบิดาของธรรมปาลได้อุบัติมาเป็นพุทธบิดามารดา ที่สาปาโมกได้อุบัติมาเป็นพระสารีบุตรส่วนธรรมปาลกุมารได้เป็นเราตถาคตในบัดนี้ นะคะครั้งนั้นนี่ทรงแสดงธรรมให้กับหมู่ญาติหลังจากแสดงเวสสันดรชาดกแล้ว นะพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้บรรลุธรรม คือย่อมแสดงว่าได้บำเพ็ญบารมีมาแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ฟังแล้วเป็นไงคะคือการถือศีลห้า ทำให้ไปสู่เรียกว่าอายุยืนได้
ค่ะ
นะการไม่ฆ่าสัตว์เราก็ไม่มีโรคร้ายมาทำให้เกิดกังวลใดๆการที่เรา มีจิตที่ผ่องแผ้ว แล้วก็ประพฤติธรรมหลายชั่วคนเนี่ยลูกหลานก็จะนำลูกหลานที่ดีๆมาเกิด คือในการตัดนิทานชาดกของพระพุทธองค์ในแต่ละเรื่องเนี่ยจะสัมพันธ์และเกี่ยวพันกับ การ เทศนาสั่งสอนมีองค์ประกอบของนิทานชาดกด้วยทุกครั้งนะคะ ทีนี้ทำไมถึงเรียกนิทานชาดกคือการที่เรียกนิทานชาดกก็เพราะว่า ไม่สามารถบอกได้ว่าสมัยใดเมื่อไหร่ นะแล้วก็ในบางเหตุการณ์นั้น เหมือนกับเป็นเรื่องเล่าสั้นๆนะคะซึ่งการที่เป็นเรื่องเล่าสั้นๆอย่างนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวตนบุคคลจริงๆ ที่จะแบบเกิดแก่เจ็บตายคือเอาแต่สาระใจความสำคัญจึงเรียกว่าเป็นนิทานชาดก นะคือชาติที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งก็ บางครั้งก็เลยจะมี เรื่องราวของสัตว์ที่พูดได้บ้างหรือว่าบางทีมีคนถามอาจารย์ว่าทำไมพระเจ้าพรหมทัตถึงได้ไปปรากฏอยู่ทุกเรื่องเลย ก็คือเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานจน
ใช่ค่ะ
อ่าบางทีไม่สามารถที่จะสืบหาต้นตอหรืออะไรก็อย่าไปอย่าไปใส่ใจตรงนั้นแต่ว่าเอา
ใช่ค่ะ บางทีเป็นชื่อเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ทำไมไม่ไม่ชื่อนั้นคือบอกไปคุณก็จำไม่ได้นะคะ
ค่ะ เอาเอาเอาข้อสรุปแล้วก็คำสอนของพระพุทธองค์เป็นสาระดีกว่า
ค่ะ ทีนี้ยังมีอีกเรื่องที่ยังค้างเอาไว้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่พุทธองค์ทรงตรัสกับนันทะเจ้าชายนันทะ
ค่ะ
นะคะตอนที่จะบวชก็คือมีอุบายคือไปดึงมาจากการแต่งงานเจ้าชายนันทะกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับชนบทกัลยาณี นะคะก็เลยส่งบาตรให้ก็เดินตามมาแล้วบวชแล้วพาขึ้นไปดูบนสวรรค์ดังที่เล่ามาแล้วและพุทธองค์ทรงตรัสกุล กุณนารชาดกนะคะในครั้งนั้น ซึ่งได้ติดค้างไว้ว่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นพญานกกัวนกดุว่าวลาย นะก็ พุทธองค์ทรงแสดงโทษแห่งสตรีเพื่อให้เจ้าชายนันทะบวชโดยไม่มีกังวล ก็เล่าให้ฟังว่า แต่แต่ก่อนที่จะไป ถึงตรงนั้นนี่ขอขอเล่านิดนึงว่าภิกษุนั้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงโกริยะมีแม่น้ำโลหินีสายเดียวผ่านลงมานะคือในเวลาที่ชาวสากิยะคือชาวกรุงกบิลพัสกับชาวโกริยะทำนาก็ทำทำนบกั้นน้ำร่วมไปอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่มาคราวหนึ่งเกิดฝนแล้งขึ้นในต้นเดือนเจ็ดทำให้ข้าวกล้าอับเฉาลงพวกกรรมกรทั้งสองพระนครได้ตกลงประชุมกันจะไขในแม่น้ำเข้าสู่ที่นาของตน นะก็ก็ไปอันว่าตอนนั้นก็มีการถกเถียงกันเพื่อแย่งน้ำในการวิวาทกันนะนะคะ พุทธองค์ก็ทรงไปตรัสห้ามนะให้หมู่ญาติทั้งหลายเนี่ยรักกันเพราะว่าถือว่าความเป็นญาตินั้นหาค่าไม่ได้อันนั้นเป็นการทะเลาะกันครั้งที่หนึ่งนะคะ การทะเลาะกันในครั้งนั้นเนี่ย จะนำมาสู่การสิ้นของศากยวงศ์ พุทธองค์ทรงมองการที่ไกลมากนะคะการที่พุทธองค์ทรงเสด็จกับกรุงกบิลพัสเพื่อโปรดหมู่ญาติให้มีจิตใจที่อ่อนโยนลง นะจะได้ไม่ไปถึงในวันที่การล่มสลายของศากยวงศ์แต่ว่าในที่สุดแล้วนะคะเรื่องราวก็ได้สรุปลงว่าศากยวงศ์ก็ล่มสลายลงด้วยทิฏฐิมานะ นะคะ แต่ในครั้งที่พุทธองค์ทรง มาครั้งนี้ทรงทำลายทิฏฐิมานะเบื้องต้นด้วยการแสดงเวสสันดรชาดกซึ่งอันนี้ทุกคนอยู่รู้อยู่แล้วคงไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะแล้วการนำพา เอ่อเรียกว่าเจ้าชายทั้งหลายออกบวชเป็นจำนวนมากเพื่อเจ้าชายในวัยหนุ่มเหล่านี้เนี่ยลดทอนลงหรือไม่ก็บวชออกบวชไป ในสักยะวงศ์หรือกบิลพะก็จะไม่ใช่ตระกูลของนักรบหรือตระกูลที่ดุ นะคะในครั้งนั้นก็มีเจ้าชายนันทะองค์หนึ่งที่กำลังรุ่นหนุ่มนะคะ พุทธองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องกุลนะกุลนาชาดกนะคะ ให้ฟังกุลนากุลกุลละนี้เป็น เรื่องราวของนก นะคะทีนี้พอขึ้นเนื้อความเรื่องของ อ่ากุลกุลนารัตนะกุลนาระก็คือเกี่ยวกับเรื่องนกเนี่ยนะคะ ในถ้อยความกุณาระชาดกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่พุทธองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นนกทั้งหมดเลยนะคะที่ภูเขาหิมพานต์ อย่าง ที่จะเล่าต่อไปนี้นะทรงจะต้องเป็นตอนต่อวันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นเรื่องของนกดูวาวตัวหนึ่งชื่อกุณนาระซึ่งมีร่างกายปีกขนอันงามนกดูวาวที่ชื่อกุณนาระนั้นมีนางนกดูวาวสองตัวคาบไม้ข้างละตัวให้นกดูวาวตัวนั้นจับอยู่ตรงกลางและพาบินไป ด้วยมีความประสงค์จงใจจะไม่ให้พญานกดูวาวนั้นเหน็ดเหนื่อยในกลางทาง ก็ไปอ่านว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยพระชาติเป็นนกดูวาวที่เป็นฝูง นำแต่ฝูงทั้งห้าร้อยแต่เวลาไปไหนมาไหนไม่ต้องบินเองมีนางนกสองตัวนั้นคาบกิ่งไม้ให้คาบเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะว่านกดูวาวนี่มีเหตุอันใดนะคะที่จะทำถึงขนาดที่ว่าพุทธองค์ทรงมาตรัสเล่าเพื่อให้เจ้าชายนันทานิบวชเราก็จะได้มาฟังกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ เอ่อวันนี้ก็จบเบรกแรกของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนเรื่องสามก๊ก เดี๋ยวเบรกที่สองอาจารย์แอนจะมาเล่าสามก๊กให้ฟังต่อจากเมื่อวานค่ะ